สวัสดีครับ วันนี้พามาทานข้าวนะครับ ร้านเกียวโตชินะครับ อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ ถนนบรมไตรโลกนาถนะครับ แถวแถววัดจุฬามณีนะครับ ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะทานได้นะครับ เดี๋ยวเราดูคูปองนะมีซื้อคูปองนะครับ ไม่มีใครอยู่ มีใครอยู่ก็เดินเข้าไปเลยครับ หน้าร้านบรรยากาศร้านไม่ใหญ่นะครับ เป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ตกแต่ง เหมือน เมืองหนาวเนาะตอนนี้ใกล้คริสต์มาสนะครับ ก็เลยตกแต่งโซน เหมือนหิมะเหมือนซันตาคลอสอะไรพวกนี้นะครับ ให้ทุกคนมาถ่ายรูปนะครับ ที่ร้านเขาก็จะมีกาแฟนะครับ มีข้าวมีอาหารมีขนมนะครับ มีครบเลยนะครับ ร้านนี้เป็นขายอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ เมนูเด็ดของเขาวันนี้ที่ผมจะไป ทานก็คือ แกงกะหรี่นะครับ ผมชอบมากเลยร้านนี้แกงกะหรี่เขาอร่อยมากนะครับ มาทีไรก็ต้องสั่งตลอดนะครับ ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ FC และทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้มีโอกาสผ่านมาก็เลยแวะมาทานข้าวก่อนก่อนจะทำงานต่อนะครับ แอดมินก็มีงานเยอะอยู่วันนี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวขอเวลาสัก1 ชั่วโมงนะครับ ไปทานข้าวที่นี่แล้วก็ถ่ายบรรยากาศภายใน ร้านให้ทุกคนได้ดู แต่ข้างในอาจจะปิดเสียงนะครับ เพราะว่ามีเพลงเปิดนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ บรรยากาศนี่ครับตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ เหมือนเดะเลยนะครับ นี่ บรรยากาศสวยๆครับ พื้นก็เอาทรายขาวมาโรยเนาะให้มันเหมือนหิมะเนาะ ให้เข้ากับโซนบรรยากาศ หน้าหนาว บรรยากาศคริสต์มาสนะครับใกล้จะมาถึงนี้ก็ตกแต่งให้มันเหมือน ต่างประเทศมั่งครับนี่ มีหนึ่งเดียวในพิษโลกนะครับ ร้านสไตล์นี้ครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็ถนนบรมไตรนะครับ ก่อนถึงวัดจุฬามณีนะครับ อยู่ขวามือนะ เก็บบรรยากาศภาพ นอกร้านให้ทุกคนได้ดูก่อนจะเข้าไปสั่งอาหารแล้วก็สั่งกาแฟนะครับ วันนี้ แอดมินตั้งใจจะมาทาน แกงกะหรี่นะครับ เป็นเมนูที่ชอบมากตั้งแต่แอดมินอยู่ญี่ปุ่นแล้วแหละ คือจะชอบมากเลย แม่บ้าน คนญี่ปุ่นนะเขาเป็นมาทำอาหารให้กินเขาก็จะพยายามทำเมนูนี้ให้กินบ่อยๆนะเลยชอบครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในร้านเนาะร้านนี้ก็เปิดมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ก็จะมี2สาขานะครับ มีที่พิษโลกกำแพงเพชรนะครับ เปิดเข้าไปข้างในก็ นี่ครับเขาจัดเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้นะครับ แต่ละข้างมี2โซนนะครับ นี่เป็นบล็อกเป็นบล็อกให้เรามานั่ง ก็มันก็เป็นส่วนตัวอยู่นิดหนึ่งนะ แล้วมันก็ยิ่งมีห้องพิเศษอยู่ขวามือก็มีนะ แอดมินมาบ่อยแล้วร้านนี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงครับ ก็ มารอบนี้มากินข้าวนะครับ เนื่องจากว่ามัน บ่ายโมงครึ่งแล้วเนาะนี่เมนูเขามีเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งขนมมีทั้งกาแฟมีทั้งโอวัลตินภูเขาไฟครับ มี อาหารนะครับ มีโดนัทนะที่ขึ้นชื่อนะ เดี๋ยวแอดมินก็จะไปสั่ง หิวข้าวด้วยเนาะ มาทานข้าวด้วยกันครับ ทุกคน บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้วันนี้วันพุธนะครับ คนอาจจะไม่เยอะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวให้ดูนะเมนูแอดมินสั่งแล้ว มานี่ยังเบ้อเร่อเลย ยังใหญ่เลยแหละ นี่เห็นไหม ใหญ่มาก149 บาท กาแฟ50 บาทเอง กาแฟอเมริกาโน่ไม่หวานนะ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย